One two three สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเดินเล่นกันในสวนนะคะ กับคุณลุงอาร์ต น้องๆไม่ได้มานะคะ น้องเค้กกับพี่ๆเฝ้าบ้านนะคะ <laughs> มาออกกำลังกายกัน อันนี้ที่อยู่ในมือฝนคือ มอสนะคะ คือ ball moss ball ที่เหมือนกับลูกบอลนะคะ แล้วก็มอส มันก็จะคล้ายๆกับกาฝากบ้านเราใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีลักษณะแตกต่างกัน ไม่ทราบว่าที่บ้านเรามีแบบนี้ไหม อาจจะไม่มีนะคะ อาจจะเป็นกาฝากอีกชนิดหนึ่ง แต่ ball moss อันนี้จะไม่ทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่แย่งอาหารจากต้นไม้นะคะ Right? This one doesn't hurt the tree.
No, it does not hurt the tree at all. It just grows on it.
อ่าฮะเขาก็อันนี้เขาตกลงมานะคะ มีหลายอันเลยที่ตกลงมานะคะ มันน่ารักแต่คนจะไม่ชอบ เพราะว่ามันดูลักษณะแปลกๆ Right? They said this is ugly one.
Yeah, people don't like it and they want to do it.
<laughs>
They do more harm to the tree than they do anything else.
คิดว่ามันน่ารักดีนะคะ มันไม่เห็นน่าเกลียดตรงไหน เนี่ยค่ะ มันร่วงลงมาจากต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ แล้ว what happened when they fall down here and they die or they leave?
I guess they just die then. They
อ๋อ ถ้าไม่ได้อยู่บนต้นไม้เขาก็จะตายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเขาขึ้นต้นไม้ Can we
Here's the root, like
อ๋อ นี่รากมันนะคะ Can we put it up on the tree?
No,
No, why?
it won't stay there.
Why?
These here usually go hold on to the tree.
อ๋อ มันขึ้นไปต้นไม้ไม่ได้แล้วเหรอ
And whenever they give up, then they just cover that up. And
อ๋อ so it will die.
yeah.
อ๋อ น่าสงสาร ทำไงอ่ะ <laughs> เอาขึ้นต้นไม้ไม่ได้ ไม่เป็นไรก็เอาขึ้น Just put on the tree <laughs> in case. <laughs> เผื่อว่าจะมีโอกาสนะคะ ธรรมชาติก็สวยงามทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก หรือเป็นแค่เพียงกาฝาก ก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่ง เป็นชีวิตหนึ่งค่ะ รักธรรมชาติกันนะคะ สวัสดีค่ะ